เอาไม้ ไม่ไปหาพ่อเหรอลูกนี่มันก็สายแล้วนะ
กำลังจะไปแล้วค่ะแม่ แต่ว่ามายเก็บของแล้วก็เก็บบ้านอยู่อะค่ะ เออแม่คะ มายเก็บห้องนอนของแม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อมายขอบใจมากนะลูกจริงๆแล้ววันนี้มายรีบไม่ใช่เหรอถ้างั้นไม่ต้องเก็บให้แม่หรอกแม่เองไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านทั้งวันเดี๋ยวแม่เก็บเอง
เอ้าได้ยังไงล่ะแม่เก็บห้องแม่ผัวเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของสะใภ้เหมือนกันนะ พี่มายทำมันก็ถูกแล้วนี่
เออ <laughs> ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ มายทำได้อยู่แล้วค่ะ แค่นี้สบายมากเลยค่ะ เออแม่คะ คือว่า มายมีเรื่องอยากจะขอค่ะ
นั่นไง ทำดีหวังผลจริงๆด้วย
ตอง เมื่อไหร่จะเลิกพูดนะอยู่เฉยๆได้ไหมปากเนี่ย มายมีอะไรลูกขอแม่มาได้เลย
คือว่า วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อมายค่ะ แล้วมายก็อยากจะอยู่กินข้าวเย็นกับพ่อ อยากจะฉลองวันเกิดด้วยกัน มายอาจจะ กลับมาบ้านดึกหน่อยนะคะแม่ คงกลับมาไม่ทันทำมื้อเย็นให้แม่กินนะคะ วันนี้ ตองมาหาแม่ที่บ้าน งั้นให้ตองทำแทนมายก่อนได้ไหมคะ
ทำไมเราต้องทำด้วยอ่ะต้องเป็นลูกสาวไม่ใช่สะใภ้ต้องไม่ทำ
แต่ว่า
พอพอไม่ต้องพูดกันแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวมายจะรีบกลับมาทำมื้อเย็นให้แม่กินนะคะ
ก็ดี พี่ทำก็ดีแล้วยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของพี่อยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องเห็นพี่เดินไปเดินมาหลายรอบแล้วกะจะขนของจากบ้านนี้ไปให้หมดเลยหรือไง
ตองเมื่อไหร่จะเลิกพูดเลยฮะอยู่เงียบๆเลยได้ไหม
แม่
มาย มายอย่าสนใจตองเลยนะลูกตองมันก็ปากแบบนี้แหละเอาเป็นว่ามายรีบกลับไปหาพ่อนะลูกนะอยู่ทำกับข้าวแล้วก็ให้พ่อทานเยอะๆนะลูกนะส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องรีบกลับหรอกเดี๋ยวแม่จัดการเอง
จริงเหรอคะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวมายรีบไปหาพ่อก่อนนะคะ
ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
แม่ แม่ทำแบบนั้นได้ยังไงทำไมแม่ไปเข้าข้างพี่มายเขาแบบนั้นน่ะนี่ตองช่วยแม่อยู่นะให้พี่มายไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองซะบ้างสิ
นี่ตองหน้าที่อะไรของแกนะฮะคำพูดคำจาของแกเนี่ยไม่เข้าท่าเข้าทางเลยนะ
เอ้าแม่มาว่าตองแบบนี้ได้ยังไงอะฮะแม่ไม่เห็นเหรอพี่มายขนของไปตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะอีกหน่อยบ้านเราก็คงไม่มีของเหลือในบ้านแล้วแหละ
ตอง แม่ว่าแกพูดเกินไปนะมายก็แค่ขนของเล็กๆน้อยๆไปให้พ่อแม่เขาทำไมแกต้องพูดจาเวอร์วังขนาดนี้
แม่ มันเรื่องเล็กน้อยตรงไหนกันนะฮะแม่ไม่เห็นที่พี่มายเขาขนไปหรือไงนั่นมันของบ้านเราทั้งนั้นเลยนะแล้วเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยมีค่าอะไรต้องเสียบ้างล่ะไหนจะค่ารถค่าราค่าน้ำมันอีกอะมันเสียไม่ใช่น้อยๆเลยนะแม่
อืมที่แกพูดมามันก็มีเหตุผลนะ
ก็ใช่ไหมล่ะแม่ที่ตองพูดเนี่ยตองก็เป็นห่วงนะแล้วไหนเขากลับไปอ่ะเขาต้องซื้อของขวัญให้พ่อเขาอีกนะเผลอๆเนี่ยไปวันเดียวก็ใช้เงินหมดแล้วมั้งถึงพี่มายเขาจะไม่เสียดายเงินเนี่ยแต่ตองเสียดายแทนนะแม่พี่ปอนอุตส่าห์นั่งทำงานคนเดียวงกงกแต่พี่มายกลับมาใช้เงินเติบขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
อืมมันก็ถูกของแกเนาะ
ว่ากันตรงๆนะแม่พี่มายแต่งงานเข้ามาในบ้านเราแบบเนี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ นี่ตองไม่เข้าใจเลยว่าพี่ปอนคิดอะไรอยู่ถึงไปแต่งงานกับพี่มายแบบนั้นน่ะ
ใช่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 แล้ว คิดไปคิดมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามายกลับบ้านแล้วเอาของเล็กๆน้อยๆไปให้พ่อแม่เขาเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะแล้วเขาก็จะมองบ้านเราแย่ไงอืมแม่ว่าแม่โทรหามายดีกว่ากลับมาจะได้คุยกันให้รู้เรื่อง และฉันก็จะให้เงินมายเพิ่มด้วย
ฮะ อะไรนะแม่ แม่ใช้เงินพี่มายเพิ่มเหรออะไรอ่ะแม่
ฮัลโหลมายอยู่ไหนแล้วลูก ถ้ายังไปไม่ไกลน่ะกลับมาบ้านแล้วก่อนได้ไหม
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนี่แม่เจ็บตรงไหนคะเอองั้นแม่รอมายแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมายจะรีบกลับเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
มายมาย เฮ้ย พูดยังไม่ทันรู้เรื่องก็ร้อนรนเป็นห่วงแม่ละเด็กคนนี้มันดีจริงๆ
แม่ นี่อะไรของแม่เนี่ยที่ตองฟังไม่ผิดใช่ไหมแม่จะโทรให้พี่มายกลับมาแล้วก็ให้เงินเพิ่มเหรอ
ก็ใช่นะสิไม่รู้ว่ามายหยิบอะไรไปบ้างถ้าเกิดว่ามายเอาของไม่ดีไปอ่ะฉันก็อับอายขายขี้หน้าพ่อแม่มายหมดนะสิ
โอ้ยแม่ นี่แม่ฟังที่ตองพูดบ้างไหมเนี่ย
ฉันว่าแกน่ะนั่งเงียบไปเถอะตองแล้วถ้าเกิดมายกลับมาแล้วก็แกห้ามพูดเด็ดขาดเลยนะถ้าเกิดไม่ฟังฉันแล้วก็ฉันจัดการแกแน่ ฉันไปหยิบเงินให้มายดีกว่า
โอ้ย
แม่คะ นี่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะแม่เจ็บตรงไหนคะ คือเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะแม่
มายมายใจเย็นนะลูกแม่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เจ็บตรงไหนเลยเพียงแต่แม่อยากรู้ว่ามายขนอะไรไปบ้างก็เท่านั้นเอง
โล่งอกไปทีค่ะ คือว่า มายเอาของที่ซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกับแม่ครั้งก่อนไปอะค่ะพวกนมแล้วก็ขนมอะค่ะคือว่ามาเห็นว่าของพวกนั้นเนี่ยมันใกล้จะหมดอายุแล้วที่บ้านเราคงกินกันไม่ทัน มายก็เลยเอาไปให้พ่อแม่มายที่บ้านนะคะ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วมายจะกลับบ้านไปมือเปล่ามันก็ดูไม่ดีด้วย
ตายแล้วตายแล้วมายทำไมมายทำแบบนี้อ่ะลูกจะเอาของที่ใกล้หมดอายุกลับบ้านได้ไงฮะดีนะที่แม่โทรเรียกมายกลับมาก่อนเนี่ย
ก็ มายเห็นว่าของมันยังมีอยู่มายไม่อยากใช้เงินเยอะอะค่ะ มายเสียดายมายคิดว่าเอาของพวกนี้ไปให้พ่อแม่มายกินก็ได้มันก็ดีกว่าเก็บเอาไว้เฉยๆนี่คะ
ไม่ได้นะมายการที่จะเอาของใกล้หมดอายุกลับไปบ้านตัวเองมันไม่ดีนะลูกยิ่งวันนี้เป็นวันสำคัญ วันนี้เป็นวันเกิดพ่อมายไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นอ่ะมายต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่สิลูก แม่รู้นะว่ามายมีภาระเยอะน่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินน่ะ มายไม่ต้องเป็นห่วง แม่เตรียมไว้ให้แล้ว นี่แม่ให้มายแปดพันเลยนะลูก
เออ แม่คะ แปดพันเลยเหรอคะแม่ แม่คะ เงินนี้มันเยอะมากเลยนะคะทำไมแม่ให้มาเยอะขนาดนี้ล่ะคะ ทุกเดือนพี่ปอนเขาก็ให้เงินแม่แค่เดือนละห้าพันเองนะคะ แม่เอามาให้มายตั้งแปดพันแบบนี้แล้วแม่จะใช้อะไรล่ะคะ
มายมายฟังแม่นะแม่นะแก่แล้วนะลูกเงินทองพวกนี้แม่ไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่หรอกแล้วอีกอย่างแม่ก็ยังมีเงินบำนาญอยู่แล้วก็เงินเก็บของแม่น่ะก็มีเยอะพอสมควรอยู่นะ เอาเป็นว่าเงินก้อนนี้แม่ให้มายใช้ระหว่างทางนะลูกนะเอาไปเติมน้ำมันซื้ออาหารดีๆไปให้พ่อกับแม่นะลูกนะแต่ถ้าเกิดมายไม่พอแล้วก็บอกแม่ได้ตลอดเลยจะกลับบ้านตัวเองทั้งทีอย่าให้พ่อแม่เป็นห่วงสิลูก
ได้ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แม่ใจดีแล้วก็ดีกับมายมาเสมอเลยอ่ะ มายโชคดีจริงๆค่ะที่ได้เป็นสะใภ้ของบ้านนี้
มายเป็นลูกสะใภ้แม่น่ะมันก็เหมือนลูกสาวคนหนึ่งนะลูกนะเพียงแต่ว่ามายมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลไงเพราะฉะนั้นรอบเนี้ยมายต้องทำเต็มที่นะลูกนะ
ได้ค่ะแม่ มายจะดูแลแม่แล้วก็ดูแลพ่อแม่ของมายให้ดีที่สุดเลยค่ะ งั้นมายขอตัวก่อนนะคะแม่
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
แม่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ยแม่ทำแบบเนี้ยต่อไปพี่ไมค์เขาจะยิ่งได้ใจนะเดี๋ยวต่อไปเขาก็เอาเงินกลับไปให้บ้านตัวเองบ่อยขึ้นหรอก
ตอง เลิกพูดได้หรือยังแล้วก็จำคำแม่ไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากมาที่นี่อย่าสร้างปัญหาแต่ถ้าเกิดแกอยู่ที่นี่แกไม่มีความสุขก็กลับบ้านแกได้แล้วปะ
แม่ นี่แม่พูดอะไรออกมานี่ตองเป็นลูกแท้ๆของแม่นะทำไมพูดกับตองแบบเนี้ย
แกแต่งงานออกจากบ้านแม่แล้วนะตองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแกคิดถึงแม่หรือว่าอยากกลับมาที่นี่อย่าสร้างปัญหาเพราะว่าแม่มีลูกชายคนเดียวแล้วแม่ก็มีลูกสะใภ้คนเดียวด้วยถ้าเกิดแม่ไม่ทำดีกับมายแล้วแม่จะทำดีกับใครแกควรจะหัดสนใจครอบครัวตัวเองไว้บ้างนะตองถ้าเกิดว่าแกโดนน้องผัวแกทำแบบเนี้ยแกจะรู้สึกยังไงฮะ
ทำไมแม่ ตองเป็นยังไงนี่ตองยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แกก็เอาแต่จิกด่ามายแล้วก็กันท่ามายทุกอย่างไงแม่เองยังยอมใจมายเลยนะมายเนี่ยเขาไม่เคยตอบโต้อะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแกล่ะแกโดนกระทำแบบเนี้ยฉันว่าแกทนไม่ไหวหรอก ฟังแม่นะตองการที่พวกเราอยู่ร่วมกันน่ะต้องเข้าอกเข้าใจกันครอบครัวถึงจะสงบสุขเข้าใจไหมแกควรจะเรียนรู้จากมายบ้างนะตองทำดีกับพวกเขาเยอะๆแล้วแม่ผัวแกน่ะเขาอาจจะชอบแกก็ได้
ตองเข้าใจแล้วค่ะแม่ ตองก็คงจะทำผิดจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าตองทำไม่ดีแบบเนี้ย แม่สามีเขาก็เลยไม่ค่อยชอบตอง ถ้าตองทำดีแบบพี่ไม้เขาบ้าง แม่ผัวตองก็คงจะชอบตองหรอมั้งคะ
มันต้องแบบนี้สิลูก การที่แกแต่งงานแล้ว แกต้องรู้จักแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม แล้วแกก็ต้องรู้จักเคารพพ่อผัวแม่ผัวเข้าใจไหมลูก แล้วถ้าเกิดว่าแกไม่มีเรื่องจำเป็นจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่บ่อยๆ ฉันไม่อยากให้แกมาป่วนที่นี่
โถแม่ ก็ตองก็บอกแล้วไงว่าตองเข้าใจแล้ว แม่ ต่อไปเนี้ย ตองจะทำตัวให้ดีขึ้น ตองจะไม่ทำตัวเหมือนเดิมแล้ว แล้วตองก็จะดูแลแม่สามีตองให้ดีขึ้น แล้วตองก็จะไม่แสะพี่มายเขาแล้ว สงสัยต่อไปนี้เนี่ย ตองคงต้องไปถามเทคนิคจากพี่มายเขาหน่อยแล้ว ว่าเขาทำยังไงแม่สามีถึงได้รักขนาดนี้เนี่ย ตองจะได้ทำบ้าง
มันต้องแบบนี้สิ มันถึงจะเป็นลูกที่แม่ภูมิใจ
ค่ะ
คำสอนดีๆ กลั่นมาจากใจของแม่ อยากให้ลูกได้เข้าใจ